เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับผม โอเค ในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะ ไหนดูซิโอ้ย่า Challenge อย่างนั้นเหรอ โอ้โหจำกัดจำนวนกับสายที่ให้เล่นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ โอเค การเงินไม่มี อืม โอเค ผมไม่รู้ว่าเราจะสร้างอะไรได้บ้างนะเราต้องเน้นตัวที่สามารถโจมตีได้ครบทุกรูปแบบครับ ตามสูตร ปะ มีอยู่หนึ่งตัว <laughs> เอ้ย ผมเชื่อว่าคนที่พอจะรู้ว่าตัวไหนที่ตีได้ครบทุกรูปแบบอยู่ในนี้เนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่ง เอ้ยมีสองตัวมีสองตัว แต่ว่าต้องการ tier ที่ค่อนข้างสูง ไม่เป็นไร เริ่มจาก hero ก่อนเลย hero ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะทุกคน วางเขากัน วางไว้ตรงไหนดี เอาให้มองเห็นข้างล่างเยอะหน่อย ตรงนี้นะ โอเค ไป <coughs> เดี๋ยวผมว่าผมจะวางตัวพิฆาตมารของผมเข้าไปครับ ตัวที่สามารถตีได้ครบหลายรูปแบบมากๆนะ มันก็จะมีอยู่สองตัว นั่นก็คือเจ้า Dartling Gunner กับเจ้า Spike Factory ครับ แต่เนื่องจากว่า Dartling Gunner นั้นจำกัดให้เล่นได้แค่หนึ่งตัว ผมว่าจะเน้นเจ้านี้ก่อนเลย เอ๊ะแต่ว่าถ้าเน้นเจ้านี้นี่การสู้กับเหล็กต้นเกม ก็พอได้อยู่ <coughs> แต่ hero ตัวนี้เนี่ยไปคู่กับ Spike Factory แล้วค่อนข้างน่ารักเอาการนะ แต่ว่านี่ก่อนเลย Dartling Gunner เอาให้เขาเนี่ยสามารถยิงเลเซอร์ ผมดันพูดซะแล้วว่าสายที่ผมจะเล่นคือสายไหน ยิงออกไป <coughs> เราจะเอาให้มองเห็นพังตัวก่อนเพื่อตัดจุดบอดของเราไปครับ และตัวนี้ก็จะยิงกวาดๆแปลกๆอย่างนี้ไปก่อนเนาะ จุดยิงนี่ก็มั่วซั่วไปก่อนครับ อ่า บวกกับ hero แล้วผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเค สู้กับตัวเหล็กก็พอได้ด้วย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ยิงเข้าไปครับ มันเป็นแค่ตัวยิงเก็บเล็กๆน้อยๆ เน้น hero ไปให้ hero เนี่ยยิงหนักๆครับ ยิงเข้าไป ตึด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 แล้วก็นี่ครับ อัปเกรดให้กลายเป็น faster barrel spin นะ เจ้านี้ค่อนข้างโอเค บวกความเร็วในการทำ damage ไม่ว่าเราจะเล่น Dartling Gunner สายไหนก็ตามนะ ต้องมีสายกลางเป็นสายเป็นสายรอง หรือว่าเป็นสายหลักอะต้องมีสายกลางอยู่แล้ว ทำให้มองเห็นพรางตัวได้ด้วย แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วเราก็จะ focus fire ให้ยิงได้แบบว่าแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ โอ้โห ผมคิดเลยนะ ถ้าสมมติว่าผมสามารถที่จะอัพเจ้า เลเซอร์ตัวนี้ให้กลายเป็น tier ห้าได้ และจุดเลเซอร์ที่มันตัดหลายเส้นทางขนาดนี้เนี่ย มันจะต้องโหดมากแน่ๆ เดี๋ยวผมจะเอา laser shock ก่อน อ่า เป้าหมายจุดยิงประมาณเนี้ย laser shock เหมาะมากๆเลยครับ ขอแค่แบบยิงแปะก็พอให้มันโดนเลเซอร์ แล้วก็ปล่อยมันไป เนี่ย ขอแค่ยิงแตะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนเลเซอร์ระเบิดเองครับ ปรับจุดยิงสักนิดนึงให้มันเหมาะสม พยายามให้มันโจมตีแล้วไม่หลุดเส้นทาง โอเค แต่เงินซื้อ tier ห้าเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะแพงมาก ถ้าซื้อได้อะคือคือ work work เลย เดี๋ยวผมล็อกไว้เลยแล้วกันนะล็อกไว้ตรงนั้นแหละ ล็อกไว้ซ้ายหน่อย โอเค โอเค โอเคกำลังดี อืม เป็นจุดยิงที่ดีมากเลย บอกเลย เป็นจุดยิงที่น่ารัก แล้วก็เดี๋ยวอัพ laser cannon ครับ เพิ่มพลัง ขึ้นไปอีกนะ นี่พรางตัวยิงเป็นไม่ต้องกลัว ใครจะหาเรื่องเราโดนเลเซอร์ตัด ตัดบอร์ดขนาดนี้นี่ รับรองครับ ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้นานหรอกครับ แล้วก็ด่านตัวเหล็กตอนนี้เลเซอร์ของเรายังไม่สามารถที่จะขยี้ตัวเหล็กได้ดีขนาดนั้นนะ ต้องใช้เวลา แต่ดูครับ การยิงตัดของเขานี่มันน่ารักจริงๆ ตัวเหล็กก็ยังจะแก๊งๆอยู่แน่นอน แก๊ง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 แต่เรามี hero ไง อืม เรามี hero ไง แล้วก็ใกล้แล้วครับทุกคนที่จะได้ laser cannon ครับ นี่แน่ ทีนี้เพิ่มพลังในการโจมตีขึ้นไปอีก แต่มันก็ยังแก๊งแก๊งอยู่ดีครับ ผมถึงได้บอกไง มันไม่น่าใช้ในช่วงแรกนี้ แต่เนื่องจากว่า hero เราสามารถยิงให้ได้ก็ ยังโอเคอยู่ โจมตีเข้าไป ถ้าจะอัพเป็นอีกหมื่นหนึ่งนี่ก็ค่อนข้างแพง ลองเก็บเงินดูไหมล่ะ ดีไม่ดีแค่ Dartling Gunner คู่กันกับ hero นี่อาจจะเอาอยู่ก็ได้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเอาไม่อยู่ ขอแค่ให้มันยิงให้โดนก่อนตัวสีม่วงเนี่ย แต่วิธีตัดสีม่วงก็เราสามารถใช้เจ้า Dart Monkey ใน tier ที่สูงได้ ทำไมผมไม่เล่นเขาก่อน เพราะถ้าจะให้เก่งและตีได้ทั้งหมดเนี่ย มันต้องเป็น tier ห้าไง มันก็ค่อนข้างแพงและช่วงต้นเกมเนี่ย มันก็ป้องกันได้ไม่ดีเท่ากับ Dartling Gunner ครับผม แล้วถ้า เราพูดถึง tier ห้านะ ถ้าเอา tier ห้าเทียบกันเนี่ย เจ้า Dartling Gunner สูง ความสามารถในการทำลายสูงมาก มากกว่าเยอะ ได้มานี่คือ มันจะเป็นการป้องกันระดับโหดทันทีเลย ซึ่งตอนนี้นี่ผมพยายามที่จะเก็บเงินครับ เพื่อซื้อ Dartling Gunner ตัวนี้ให้กลายเป็น tier สี่นะ จะได้ tier ห้าหรือเปล่าอันนั้นผมไม่รู้ แต่ถ้าได้ tier สี่มาผมโอเค อย่างน้อยก็จะมีเลเซอร์ตัดเลยครับ ตัดจี๊ดโจมตีเข้าไป ผมชอบการยิงตัดบอร์ดอันนี้มากเลย สวยงาม ตอนนี้มีเงินอยู่ แปดพัน ล้ออะอย่างที่บอกครับ หมื่นหนึ่ง ก็คือต้องมั่นใจในการป้องกันมากๆเลยเนี่ย ผมให้มันยิงติดนิดนึง นี่ครับ การยิงตามเส้นทางแบบนี้นี่มันสวยมาก เราชนะ challenge แบบธรรมดาโดยที่วางแค่ hero กับ Dartling Gunner เท่านั้น แต่เราจะพยายามไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยครับ เล่นประจำเลย หนึ่งร้อย เนี่ย แล้วก็ใกล้ครับที่จะได้เลเซอร์ครับผม ได้แล้ว ล็อกไว้ตรงนั้นแหละ ดูจุดตัดสิครับ มีจุดตัดเยอะแยะ ฮะ อย่างนี้ไม่รอดครับ ตัวเซรามิก ถึงแม้ว่ามันจะรอดไปได้ แต่มันไม่สามารถที่จะรอดได้นานแน่นอน ฮะ ใช่ได้ครับ ตอนนี้เราก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บตังค์นะ ลองดูว่าเราจะสามารถไปได้สักเท่าไหร่ เก็บเงินไปเรื่อยๆ สีม่วงปัญหา ลืมไป <coughs> เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ครับ ยิงมัน โอเค <coughs> ต้องมี crossbow คอยช่วยครับ ยิงตัวสีม่วงให้ เดี๋ยวก็ต้องเลือกตำแหน่งสักตัวหนึ่งให้กลายเป็น crossbow master จะนี่ยิงลาสไว้ สีม่วง ทำไมผมเลือกที่จะใช้ Dart Monkey ก่อนที่จะเอาเจ้า Spike Factory อ่ะ เพราะเจ้า Spike Factory เนี่ย มันไม่สามารถที่จะช่วยเราได้แบบสมบูรณ์แบบหรอก ต้องเป็น Dart เนี่ยแหละ มันโจมตีตั้งแต่เนิ่นๆ อือหือ อือหือ สวยงามเยอะ ผมว่านะ มีสิทธิ์ Crossbow Master มาก่อนใครเพื่อนแน่นอน ถ้าผมไม่ดื้อแล้วผมเก็บเงินซื้อ Crossbow Master นะ ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้ได้แล้วตัวหนึ่ง ชัดๆเลย <coughs> เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะมีตำแหน่งของ Crossbow Master สักสองตัวในแมปนี้นะ ว้าวางตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวหนึ่งอะผมอยากวางไว้สักประมาณตรงนี้ วาง layout ไว้ก่อนครับ วาง layout ไว้ก่อน เพราะผมก็ยังหวังเพื่อจะซื้อ tier ห้าให้ได้ ถ้าซื้อ tier ห้าได้คือจบจริงเลยนะ แต่เราสามารถเก็บเงินเพื่อเตรียมพร้อมอาจจะเอาไว้ซื้อเจ้า Crossbow Master เอาไว้ก่อน อ่า ตอนนี้เรามีเงินอยู่ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว Crossbow Master แต่ถ้าเป็นไปได้นะ อยากได้เลเซอร์ตัวเดียวจบๆไปเลยครับ ตัวเดียวและจบไปเลย ผมจะยังดื้อไม่ซื้อ Crossbow Master ถ้าไม่ไหวเราซื้อได้ แต่ถ้าจะซื้อเอาตัวนี้ก่อน เราค่อยเอาตัวข้างหน้า เอาตัวนี้ตัวหนึ่งเอาตัวนี้ตัวหนึ่งก็สวยนะ แต่ถ้าได้เลเซอร์สวยกว่าเยอะ แต่ข้อเสียคือต้องเป็น tier ห้านี่นะสิ ใช้เงินแพงแพง แปดหมื่นนะครับ แหม แต่ผมจะสู้ เพื่ออนาคตอันสดใส ได้มาแล้วชีวิตเราจะดีมาก ด่านตัวนี้มีเหล็กพังตัว ผมอยากรู้ว่าเลเซอร์สามารถละลายเหล็กได้แบบไม่มีปัญหาเลยครับ โอเค มันเป็นหนึ่งในสายที่ตีได้ครบทุกรูปแบบนั่นเองครับผม ซึ่งแค่ tier สี่ก็สามารถตีได้ครบทุกรูปแบบนี่ถือว่าโอเคนะ ตีพังตัวแน่แต่แรกๆ แต่ว่าสามารถตีเหล็กได้ต้อง tier สี่ถ้าไปสายบนนะ สีม่วงนั่นน่ะให้ crossbow ช่วยยิงให้ แล้วพอมันหลุดมาแล้วก็เดี๋ยวโดนเลเซอร์ โดน hero ยิงเอา หลักๆก็เลเซอร์เนี่ยแหละ มันทำลายได้แบบว่า ชัดเจนดีจริงๆเลยนะเจ้าเลเซอร์เนี่ย แต่ขอให้มันพัง จุดเลเซอร์ของผมนี่ผมเล็งมาแล้ว ให้มันสามารถโจมตีได้หลากหลายจุด สวยมาก จี๊ดไปครับ จี๊ดไปครับ แต่เลเซอร์มีมีจำนวนการทะลุทะลวงที่จำกัดนะครับ มันไม่ได้วางแล้วมันทะลุทะลวงได้ทั้งหมดเลยนะ จะสังเกตไหมว่าบางทีมันก็ไม่สามารถทะลุไปได้ถึงข้างหลัง สังเกตที่ปลายกระสุนนะครับ ปลายกระสุนอ่ะ อันนั้นคือจุดจี๊ดของมันใช่ไหม ถ้าจุดจี๊ดมันหายไปแปลว่ามันเอาการทะลุทะลวงไปตีตัวอื่นอยู่ ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อย ตอนนี้เรามีอยู่สี่หมื่น อย่างที่บอกเก็บให้ได้แปดหมื่นครับ <coughs> ชีวิตเราจะสวยงามถ้าเราได้แปดหมื่นมาใช้งานนะครับ และจะสวยงามแบบเกินไปด้วย จุดตัดเยอะขนาดนี้ โอ้โห ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ถ้าจุดตัดมันเยอะขนาดนี้นะครับ สวยสุดๆ โอเค อย่างที่บอกถ้าไม่ไหวนะ เราสามารถที่จะซื้อเจ้า Crossbow Master ได้ อ่า แต่ตอนนี้มันยังไหวอยู่ไง <laughs> ก็เสร็จผมครับ เสร็จผมเลย วางตำแหน่งดีๆนี่มันปล่อยได้ยาวเหมือนกันเนาะ ถึงแม้ว่าจะยิงม่วงไม่เป็นน่ะ แต่เติม Crossbow มาก็ช่วยได้ ตอนนี้เราจะมีเงิน ห้าหมื่น แล้วครับ เกินครึ่งทางมาแล้ว ขอ แปดหมื่น หลักๆนี่แหละ ใช้เขาเนี่ยแหละหลักๆเป็นตัวป้องกัน ถ้า hero ด่านนี้ให้อย่างควินซี่มานะ ตัวสีม่วงผมคงจะไม่กลัวเลย คงจะใช้แค่ควินซี่คู่กับ Dartling Gunner แบบเนี้ย จบ โอเค โอเค จี๊ดจี๊ดจี๊ดเข้าไป จี๊ดเข้าไป จุดตัดพิฆาต ห้าหมื่นสองงั้นเหรอ เงิน โอ้ย ด่านที่ไม่มีการเงินแล้วจะต้องแบบว่าเก็บเงินทีเยอะๆนี่มันช่างลำบากกว่าที่คิดเหมือนกันนะ เนาะ ผมไม่ได้ซื้ออะไรที่ ที่แบบว่าต้องทำให้เปลืองตังค์เล่นๆเลยครับ แต่มันก็แพงจริงๆนั่นแหละ ไม่มีการเงินเพิ่มเติม จี๊ดไป จี๊ดไป โอเค จัดไป ช็อตมันเข้าไปครับ จี๊ดจ๊าด ซีดซาดบอกเลย โอ้ย ค้าง โอ้ย มีค้างนิดหน่อย กำลังจะเข้าสู่ด่าน อุ้ย ด่านนี้ สตันมันไว้หน่อย <coughs> hero ตัวนี้ skill หนึ่งของเขาเป็น skill ที่ดีมากๆในเกมนี้เลยนะ แต่ต้องทำให้เขามองเห็นพรางตัว ความสามารถนี้จะน่ารักแบบขั้นสุดเลยจริงๆ ผมชอบจุดเลเซอร์มากเลย <laughs> มันตัดโดนหลายจังหวะดีอะ แล้วมันก็โดนเลเซอร์ช็อค ทำ damage พวกกองเซรามิกอะไรอย่างงี้นี่ โอ้โห มันโดนจุด มันโดนตัดไปเรื่อยๆ ก็เจ็บหนักเอาการอยู่นะ ตอนนี้เรามีอยู่ หกหมื่นห้าพัน แล้วครับ ขาดอีก หมื่นห้าพัน หมื่นห้าครับ เราจะได้ตัวโหด แต่จริงๆเราสามารถที่จะขาย crossbow เล่นๆได้ ได้มาเพิ่มประมาณ สองพัน ครับ สองพันสามร้อย ดูครับ โดนจุดตัดเข้าไปที ไม่รอดครับผม แหม จะมี เจ็ดหมื่น แล้วนะ อ่า เจ็ดหมื่น ก็ขาดอีกแค่หมื่นเดียว ได้แล้ว ขาดอีกแค่หนึ่งหมื่นถ้วนครับ หนึ่งหมื่นถ้วน จี๊ดจ๊าดไหมล่ะ จี๊ดจ๊าดไหมล่ะ <coughs> แต่มันเสริมเหล็กอะ ผมมีความรู้สึกมาสักพักแล้ว ตัวเสริมเหล็กเนี่ย มันมักจะบุกไปได้ไกล แต่เงินผมอีกนิดเดียวเท่านั้นนะ ผมจะได้ แปดหมื่น แล้วไง ด่าน แปดสิบ ผมต้องสตันมันเอาไว้ด้วยครับ ในจุดที่มันโดนเลเซอร์แบบเข้มข้นนะครับ เออ ยิงเข้าไป โดน skill ทุกอย่างเข้าไป พังระดับหนึ่งแล้ว ต้องคอยยิงไปด้วยครับ อย่างที่บอกความสามารถของ hero ตัวนี้มันยื้อพวกโมแอปได้เก่งมาก อีกแค่ประมาณ ห้าพัน กับเกมกระตุก <laughs> อีกประมาณ สี่พัน ครับผม โดนเลเซอร์แบบเข้มข้นซะเถอะ แย่แล้วอ่ะ มันการบุกของศัตรูมันเริ่ม มันเริ่มโกรธจริงจังแล้วครับ มันเริ่มจริงจังแล้ว ว่ามันโกรธจริงๆ แต่ว่าความโกรธจริงๆของเขา ตำนานความโกรธมันได้จบลงแล้วครับ ทุกคนครับ เราชนะแล้ว ไม่มีทาง ถ้าเจอตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าไม่มีทาง <laughs> เราชนะแล้วครับ จะทำอะไรดีเนี่ย แค่นี้มันก็สบายละ ไม่ว่ามันจะเอา ดี ดี ที มา หรือว่าเอาอะไรมา ตอนนี้ผมชนะสุดๆแล้วครับ แหม ตอนแรกด่านนี้ว่าจะใช้ Spike Factory แต่ว่าเราดันเลือกมาทางสายของ Dartling Gunner ไง ไม่ต้องกลัว เลเซอร์พอมันกลายเป็น tier ห้าแล้วละลายได้ทุกอย่างเลยครับ สีม่วงละลายได้ สีอะไรก็ตามละลายได้หมดเลยมา คุณเอา ดี ดี ที ของคุณมาดีกว่า รู้สึกว่าระดับแค่นี้นี่จะไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้ว คุณไปเอา ดี ดี ที มาคุยดีกว่า ทำ damage เยอะแน่นอน หกแสน หลักๆก็เขาเนี่ยแหละเนาะ นั่นเก้าสิบ เดี๋ยวดู ดี ดี ที นะทุกคน โอ้โห แค่ปลายแรกยังระเบิดกระจุย จำนวนเป้าหมายการทะลุทะลวงสูงขึ้นอย่างมากเลยครับตอนนี้ แหม สบายใจ ผมมีเงินมากพอที่จะซื้อ Crossbow Master แล้วด้วยนะ แต่ผมไม่รู้สึกว่าจำเป็น ถ้าตัวที่ผมจะซื้อฮาๆเล่นๆก็เนี่ย Spy Factory เนี่ย วางแบบ smart ครับ วางใกล้ทางออกที่สุด วางแบบชาญฉลาด แต่มันก็ค่อนข้างที่จะปล่อยออกมาช้านิดนึงนะ ทำใจ ด่าน เก้าสิบห้า ยินดีต้อนรับนะครับ ด่าน เก้าสิบห้า ดี ดี ที เดี๋ยวมันจะโดนแค่ปลายติ่งกระสุนทำลายอย่างเดียว อุ้ยไม่ครับ มันไปได้ไกลเหมือนกัน แต่มันจะทำไมล่ะ มันยังต้องวนเจออีกตั้งหลายรอบ <laughs> ช่างเป็นเส้นตัดที่น่ากลัวจริงๆ และตอนนี้ครับหนามเราก็กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่นะ มันอยู่นานมาก เก้าเจ็ด ซี เอ็ม จี เสริมเหล็กสองตัว ละลายอย่างรวดเร็ว ว้าว น่ากลัวจริงๆ การป้องกันของเรา น่ากลัวมาก ด่าน เก้าแปด หนึ่งในด่านอันตราย แต่โดนทะลุทะลวงขนาดนี้นี่ผมว่ามันก็ไม่น่าจะอันตรายสักเท่าไหร่หรอกนะ พังแล้วครับ ซี เอ็ม จี ด่าน เก้าเก้า ดี ดี ที เสริมเหล็กผมว่ามันน่าจะเดินมาได้สักพักหนึ่ง แต่ก็แค่นั้นแหละ นั่นแหละ มันเจอจุดตัดหลายจุดเกินไป แบด เริ่มบาดเจ็บหนึ่งระดับ สองระดับ สามระดับ พังแล้วครับผม โอ้โห น่าสงสาร เราจะได้รางวัลเป็นอะไรนะด่านนี้ ยิงเข้าไป สตันได้ด้วยนะ ถ้าอยากสตัน จี๊ด ได้รางวัลเป็น เฮลิไพลอต ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับผม ตอนนี้เรามีเงินมากพอที่จะซื้อ Crossbow Master เชื่อเถอะทุกคน เลเซอร์ตัวนี้จะช่วยเราป้องกันได้ค่อนข้างนานประมาณหนึ่งเลยแหละ อย่างที่บอกเขาจะต้องมาเจอจุดตัดหลายจุดแบบนี้นี่ ไม่ไหวหรอก ดีดีทง ดี ดี ที ไม่ไหว มันต้องเอาตัวอึดๆมา ถ้ามันเน้นจำนวนอ่ะ มันแพ้เราแน่นอน นี่แน่ติดสตันก็ได้ครับ ความสามารถของ hero ทำงาน ถ้ายิงได้ตลอดเวลาแบบนี้นี่คือยิ่งจบใหญ่ กดรัวๆก็โหดครับตัวเนี้ย ผมบอกแล้ว ความสามารถของ hero ตัวนี้คือการการกด skill เนี่ยแหละ การกด skill ของเขามันโหดเกินไป มันดีเกินไปครับการ stun เนี่ย อือหือ เดินมา โอเค อื้อหือ เข้มข้นซะเหลือเกินนะ แต่โดนละลายเร็วเหมือนกันครับผม ดี ดี ที มันพังตัวนี่ นะ เพิ่ม crossbow ไปอีกตัวหนึ่ง มีการโจมตี critical เพิ่มขึ้นมาครับ เพิ่มความน่ารักของการทำลาย stun เข้าไปแล้วโดนเลเซอร์ซะเถอะ พังแล้วครับ พังเข้าไป เจ็บแล้วสิ ร้อนแรงแรงฤทธิ์ <laughs> จำนวนเยอะยังไงมันเจอจุดตัดก็คือจบ ผมบอกแล้วความเก่งของ hero ตัวนี้โดดเด่นมากเรื่องการหยุดโมแอปครับ ยิ่งทำให้เขามองเห็นพรางตัวนะ การกด skill ก็ยิ่งมีประโยชน์ สามารถหยุด ดี ดี ที ได้แบบสบายใจ ยิงรัวๆ ยิงอีกหน่อยนึง โอเค ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป สบายๆครับทุกคน อย่างนี้ เดินมา <laughs> มันไม่ยอมเดินมา ด่านร้อยสิบ แต่ผมแอบสงสัยนะว่าด่านนี้เนี่ย เกมนี้นี่สามารถไปถึง ร้อยยี่สิบ ได้จริงหรือเปล่า ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ผมเชื่อว่า เฮ้ย แต่อาจจะได้ก็ได้นะ ติดสตันไปซะ แล้วก็เผามัน เผามัน จิ๊ดจ๊าดครับผมบอกเลยจิ๊ดจ๊าด อื้อหือ ฮ่า ถ้ามันมาผ่านจุดตัดมากขึ้นนี่ มันก็ยิ่งทรมานมากขึ้นเนาะ แล้วมันยังผ่า อ่ะ ผมจะไม่กด skill ผมลองดูว่า ถ้ามันบุกมาแบบปกติเนี่ย โดยมี crossbow ช่วยด้วยนะ มันจะป้องกันไปได้สักเท่าไหร่ ไม่กด ไม่กดช่วย ไม่กดช่วย จิตจาร์ดเหมือนเดิมครับ สบายๆ มันเป็นจุดตัดที่น่ากลัวจริงๆ แล้วตัวอื่นที่ผมไม่ได้เล่นเนี่ย ก็คือว่าเขาไม่สามารถตีได้ครบทุกรูปแบบอยู่แล้วไง ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเขา โอเค อ่ะ สตันหน่อย ให้มันโดนเลเซอร์นานๆนิดนึง โอเค ดี ดี ที มันเริ่มเร็วมากแล้วเนาะ ยิงไป สตันไว้ อ่ะ ช่วยสักหน่อย กดไป กดไป พอแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอต่อการทำลายครับผม ร้อยสิบหก เยอะเหมือนกันนะ ด่านนี้ แต่มันไม่สามารถที่จะรอดมาได้เลยอะ อย่างนี้ ทำให้เรายิ่งมั่นใจเรื่องพลังของทีมเรามากขึ้น เลเซอร์ เอ้ย สตันไว้สักนิดนึง ให้โดนเลเซอร์แบบเต็มเต็มครับ เต็มข้อ อืม สบายสบาย ดี ดี ที แบบเร็วปี๊ด โดนเลเซอร์หลายจังหวะ ตึ๊ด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  มันก็ไปพังที่เดียวกันครับ ร้อยสิบแปด มาแล้ว ดี ดี ที โดนเข้าไป อุ้ย มันผ่านจุดตัดได้เยอะครับครั้งนี้ เจอจุดตัดเข้าไปที แต่ถ้ายิงจี้อะ ผมว่ามันน่าจะดีกว่า แต่ยิงตัดอย่างนี้ก็ได้ มันได้หลายจังหวะมากกว่า มันเริ่มเจ็บ มันเริ่มเจ็บ จุดตัดที่สอง จืด ยังไม่พังครับ จุดตัดที่สาม มาโดนมา จืด พังครับ จุดตัดที่สามพังครับผม จุดตัดที่สามก็จะพังเหมือนกันใช่ไหม โอ้ย ผมว่างั้นแปลว่าการยิงของ hero นี่มีผลช่วยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รอดหรอก สิ่งที่พวกนาย อุ๊ย ไอ้เจ้านั่นมาถึงจุดตัดที่สี่ ผมว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว กับตัวสุดท้าย ไม่จำเป็นครับ โอเค โดนจุดตัดแล้วนี่แน่ สตันไว้ โดนเต็มเต็ม เต็มเต็ม แล้วก็ด่านที่ง่ายยิ่งกว่าด่าน ร้อยสิบแปด ครับ ด่าน ร้อยยี่สิบ ง่ายกว่าเยอะ จี๊ดเข้าไป จบด่านนี้แล้วเดี๋ยวผมพอแล้วนะ เจ้าหนามข้างหลังนี่ไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่จำเป็นนั่นเอง จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด ด่านนี้สบายใจ แหม เลเซอร์นี่ แรกๆอาจจะต้องใช้ Crossbow Master ช่วยสักหน่อย Crossbow เฉยๆนั่นแหละ เพื่อตัดตัวสีม่วง พอเขากลายเป็น tier ห้าแล้วทุกอย่างก็คือจบ สวยงามแบบมากๆเลยทีเดียวเชียวครับ โอเคครับทุกคนก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ครับ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง แล้วก็ส่วนการเล่นในครั้งนี้นี่ ผมมันซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลย แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม